เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนาง Wannapa Natunreeb ข้าราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ ดิฉันรับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก ค่ะ จากการเรียนการสอนในวิชาที่รับผิดชอบที่ผ่านมานะคะ พบว่าผลการทดสอบโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คะแนนเฉลี่ยมาตรฐานการเรียนรู้ ท ห้าจุดหนึ่ง วรรณคดีและวรรณกรรมนั้น มีค่าคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ซึ่งแม้จะไม่มากนักนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราวางรากฐานความรู้ความเข้าใจและความสามารถของนักเรียนในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าไม่ดีพอ ก็ย่อมจะส่งผลไปถึงคุณภาพของการเรียนรู้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกในเรื่องดังกล่าว แล้วก็จะมีผลคะแนนค่าโอเน็ตไม่แตกต่างในปีการศึกษานี้หรือปีการศึกษาต่อๆไปนะคะทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าสู่การพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพนะคะ จึงได้ริเริ่มพัฒนาทักษะการวิเคราะห์วรรณคดีและวรรณกรรมของนักเรียนชั้นป ห้า สู่นักเรียนคุณภาพ โดยใช้ชุดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์คุณค่าของวรรณคดีไทย โดยสื่อดังกล่าวนะคะ เป็นสื่อผสมที่ประกอบด้วย สื่อการสอนด้วยโปรแกรม PowerPoint ที่ดิฉันได้สร้างขึ้นมาจำนวน สี่ คาบเรียนนะคะ สอง ก็จะมีใบงานสำหรับฝึกทักษะ และมีแบบฝึกหัด และมีแบบทดสอบนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้การสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ซึ่งประกอบไปด้วย ขั้นที่หนึ่ง เป็นขั้นของการสร้างความสนใจนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นที่คุณครูผู้สอนเนี่ยก็จะนำหนังสือนักเรียนเข้าสู่บทเรียน ด้วยการให้นักเรียนออกมาช่วยกันเล่าเรื่องราวคร่าวๆของวรรณคดีไทย เรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมกโท ที่คุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนไปอ่านทำความเข้าใจเนื้อหาคร่าวๆมาล่วงหน้า นักเรียนก็จะมาเล่าตามประสบการณ์ที่นักเรียนอ่านและก็พอจะจับใจความได้ค่ะ ขั้นตอนที่สองเป็นขั้นตอนสำรวจและค้นหา ขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะใช้ภาพแต่ละภาพของบทเรียนราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโท เป็นสื่อให้นักเรียนช่วยกันพูดอธิบาย ความหมายของภาพแต่ละภาพว่าแสดงถึงขั้นตอนใน แสดงถึงเนื้อหาในตอนใดของเนื้อเรื่อง รวมทั้งครูก็จะใช้คำถามกระตุ้น ถามนักเรียนว่าภาพแต่ละภาพแสดงถึงคุณค่าที่ต้องการสื่อถึงผู้อ่านอย่างไรนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ครูจะใช้ประสบการณ์เดิมที่นักเรียนเคยเรียนวรรณคดีเรื่องที่ผ่านมาเช่นเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง เป็นพื้นฐานที่จะสร้างองค์ความรู้ใหม่นะคะ คุณครูก็จะเป็นที่ปรึกษาคอยกระตุ้นนักเรียน ส่วนขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนของการอธิบายและลงข้อสรุป ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่คุณครูก็จะใช้คำถามถามเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์หรือคำใหม่ของวรรณคดี เรื่องราชาธิราชนี้ ว่านักเรียนคิดว่ามีความสำคัญต่อการอ่านและการทำความเข้าใจเนื้อเรื่องหรือไม่อย่างไร พร้อมกันนั้นนะคะ ก็แบ่งกลุ่มนักเรียนให้ช่วยกันหาความหมายของคำศัพท์คำใหม่นะคะ พร้อมทั้งรวมถึงแบ่งกลุ่มกันช่วยกันสรุปเนื้อหาของเรื่องนะคะ สรุปข้อคิดและคุณค่าทางวรรณคดีค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นขั้นการขยายความรู้ ขั้นตอนนี้ครูก็จะใช้ใบงานใช้แบบฝึกหัดนักเรียนก็จะเผชิญสถานการณ์ของการพิจารณาหรือวิเคราะห์หาข้อคิดหรือหาคุณค่าของวรรณคดีได้มากขึ้น เพิ่มประสบการณ์ให้กับนักเรียน และขั้นตอนที่ห้านะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการประเมินผล นอกจากจะใช้แบบทดสอบแล้ว คุณครูก็ยังใช้กระบวนการอื่นหลายๆอย่าง เช่น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การแสดงผลงาน การพูดหน้าชั้นเรียนเป็นต้นนะคะสำหรับการประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ของกิจกรรมนี้ พบว่านักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละแปดสิบทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ